มกรากุมภามีนามีนาเมษา
สินเสียเรียวเย่เส้นเหนียวห่อฉาย ตั้งกงมามา เดี๋ยว
ว่ากูเงินพ่อบ่เนาะนี่บัดนี้
พ่อบ่ เอา แจกอ่างเปากันนะ อัน ถือของออกมาหยัง
ตั้งใจเหตุงานเลย โจทย์เด้โจทย์งาน
อันเดี๋ยวกูขอเบิ่งของแต่ละคนนะเดี๋ยว โอ้ยโอ้โอ้ค่ะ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  เออเอาเออตั้งใจเฮ็ดงาน
ตะลิวยังเปียก
เอาน้ำเอาเอาตะลิวเอา เอามึงยศยัง
เลขาสาว
เออ
อัลฟาคาโรฟี
แล้วบางขนาดมึงเอาโน้ตบุ๊กมายัง
คำนวณอยู่ครับ
ฟังบ่เสีย ฟังบ่เสีย อืม เอาเห็นว่าสุคนตั้งใจเฮ็ดงานเนาะกะ แจกอ่างเปล่าสินเสียเรียวเย่เส้นเหนียวห่อฉาย เส้นเจียโยเอเส้นเย่หัวใจ สร้างดงมามา เดี๋ยว มาดิ เอาตรุษจีนค่ะตรุษจีนค่ะเอาเด้อตั้งใจเฮ็ดงานเด้อตั้งใจเฮ็ดงานเอาสู้สองคนแบ่งกันนี่มันแบ่งพันมึงไปหาเอากับพี่เปิ้ล ครบเอา กูไปแจกอาเป่าข้างนอกต่อบัดนี้ไปกันแล้วเร็วทุกคนไปเด้อ
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวกาก็กลับมามกรา
อย่าเฝ้าไป ทำงานอยู่ตรงไหนจ๊ะ นี่บ่เอ้าให้อ่างเปาคนละซองแต่มีข้อแม้ เต้นให้เบื้องก่อนห้ามห้าม
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
อายศ อาไป อ่างเปาคนละซองค่ะ สู่ๆเด้อตูนจีแล้วขอให้โชคดีมีผัวใหม่ ไว้ดีค่ะพนา
เฮ้ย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 
แจกเปาเว้ยแจกเปา เอาว่าเอาเปาอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขายอะไรบ้าง
ตัวเนี่ยครับหลายอย่าง
หลายอย่างมีปลอมไหม
ว้ายบอกไป
โอ้ยหนูปลอมแล้วเรามันอมนะมันแสบนะเอา ขนมาเลยโอเคบอเอาแจกอั่งเปาแต่ก่อนที่แจกไปสามสเต็ป
เต้นก่อน
มกรากุมภามีนามีนาเมษาเร็ว สวัสดีตุ๊ดจีนชินเจียยู่อีซินนี่หัวชัยจัดของมาเลย กระคุ กระคุยาสีฟันปากเกือบเอาไปเบิดเลยเอาไปแจกคนต่อเดี๋ยวไปแจกข้างในต่อ เป็นคนดีอยู่บ่เอ้ยเป็นคนดีบ่
ดีครับ
เอ้ยช่างภาพแล้วเนี่ยรุ่นเนี่ย อ๋อช่างภาพแล้วเนี่ยช่างภาพขึ้นหน้า ไปกดดึก
ว้ายเกี่ยวเด้อ
แจกอังเปาแจกอังเปาเฮ้ยเฮ้ยขอหนึ่งดอก
เต้นก่อนครับเต้นก่อน
เอาเอา แล้วสิบ่ยัง สวัสดีอ่ะแกกูมั่งเลยเฮ้ยเอา ไอ้
เอาไปใช้
เฮ้ย ไปอยู่สุดนะเฮ้ยขอหนึ่งดอกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปหนึ่งดอกเอาไปหนึ่งดอกเฮ้ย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 
เอวมาแล้วเอวมาแล้ว
ทำงานอะไรกัน
ก่อสร้างเลยครับ
ก่อสร้างเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
เออไม่เหนื่อยมึงเอาขึ้นมา ตกจังซี
เป็นไงบ้างครับ
ลงเป็นไงบ้าง
มากเลยครับ
อันเจ้าคือได้หลายคู่เนี่ยลุง เอาร่วมกันบ่
ครับผม
โอ้
ขอบคุณมากเลยครับ โดดๆพี่เทยนึงครับขอบคุณไลครับ
ครับ
รู้สึกจังไดนะครับเมื่อนี้ได้อังเปาได้แจกของครับ
ใช่ผมสนุกจริงๆครับผม ขอบคุณมากขอบใจมากครับผม
สนุกครับ
เออ
ได้อังเปาไหมในในช่วงอังเปาหน่อย
นี่แหละ
เออเออ
สบายดีเลยครับ
สบายดีสู้ๆเนาะช่วงนี้
สู้สู้ต้องสู้อยู่แล้วครับผม
เอาไหมอันเนี้ย อยากได้ไหม อยากได้ไหม เอออุ้ยเขินเอาไปเลยพันใหญ่ๆไปเลย
ใหญ่เลย
โอ้ยจะมันตีนเปิ้มคักง่ะ
ได้ได้อยู่ได้
โอ้ยเอาเกลือไปนี่ใส่รอๆนี่ใส่เห็ด
เอาใส่ให้เบิ้งแน่ รอตัวเจ้า
เออ
เออ
คือคือ
เกือบไม่นะล่างตีนก้อนเด้อเจ้าน่ะ ไหนขายดีบ่มื้อเนี่ย
วันนี้เงียบครับขายของยาก
อ้าวแต่ขายดีไปวะเนี่ย
ดีแล้วครับ ดีเพิ่งเมื่อกี้นี่แหละ
เพิ่งเมื่อกี้เลยขายไปเท่าไหร่เมื่อกี้หมื่นกว่าหมดแล้วเนี่ย
สี่พันห้าร้อยกว่า
เฮ้ยสี่พันห้าร้อยเอาเอาไปเลยหกพันโอเคปะ
ครับ
แล้วกลับบ้านไปนอนได้แล้ว โอเคปะโอ้ยขยันบ่เอาขยันอย่าลืมใส่แมสเวลาเห็นงานเด้อโอเคช่วงนี้สู่ไปทำกันเนาะโอเคสุดยอดเลยนี่แหละครับพี่น้องคะความสุขน้อยๆนะคะของการให้ว่าจำเป็นต้องมีร้อยล้านว่าจำเป็นต้องมีพันล้านมีเท่าไรให้เท่านั้นมีสิบบาทให้บาทหนึ่งนั่นก็คือการให้ให้เท่าไหร่ก็ได้ยิ่งให้ยิ่งได้คำนี้กูเสือเลยเพราะอย่างเงินที่มึงกำไว้เนี่ยเป็นล้านเป็นสิบล้านเองตายไปมึงออกไปนำอะไรแต่บุญบารมีที่มึงเห็นในศาสตร์ดีมันก็ยังติดโตมึงจะไปสอดศาสตร์หน้ากูล่ะ
แมน
มือนี่ส่อง MyMint Nara โอ้ยรู้สึกดีมีประโยชน์กับซุ่มซ่อน ขอบคุณหลายๆเด้ออ้าวโชคดีมีทุกคนเด้อ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด
อ่า
เอาไปแปดพันเลยโอนไปให้เราแปดพันเอาเลยบัญชีมา
อ่า
ว่ากูเงินพ่อบ่เนาะนี่บัดนี้
เฮงๆเด้อกูยังดอกกูไปกินเขาอยู่บ้าน
นะไก่ตัวนั้นแหละอาหารกูแหละ
จับมาจับไก่แถวนี้แหละกูว่าอุ้ยไก่ตีพร้อมหยาบด้วยเนี่ย อ้าวถูกต้องเด้อ
ถูกต้องเด้อ
เฮงๆเด้อซีเจยูอิซินิวาไซเด้อเฮงเฮงเฮง
ช่องเพจดังๆนะครับ
โอ้ยไปติดตามนั่นได้ป่ะไปผู้หญิงอะไรหรือผู้ชายอะไรมาเลยเข้ามาโอ้ย